สวัสดีค่ะ พบกับ Lens Let's Go นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งดอก poppy นะคะ สวยมากๆค่ะ ด้านหลังเห็นไหมแดงไปหมดเลย แดงแข่งกับเสื้อเลย แดดแรงมากค่ะ เราต้องใส่แว่น ดอก poppy หรือว่าภาษาเยอรมันเรียกว่าโมนนะคะ อันนี้งอกเองตามธรรมชาตินะคะ อยู่ตรงที่ไซต์งานก่อสร้าง เห็นได้ว่าบริเวณนี้เขาสร้างบ้านนะคะ ก็จะมีเหล็กอยู่แล้วก็จะมีกองดินนะคะ แล้วมองดูที่กองดิน เต็มไปด้วยดอก poppy ค่ะ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นโครงการนะคะ บ้านปลูกใหม่นะคะ บริเวณนี้จะเป็นดินที่เขาถมนะคะ เต็มไปด้วยดอก poppy ค่ะ งอกเองทั้งนั้นนะคะ คาดว่าไม่น่าจะมีใครมาปลูกนะ เห็นไหมคะว่าสวยสวยมากๆนะคะ เป็นทุ่งเลยนะคะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยไหมคะ สวยไหมคะ คนกับดอกไม้ใครสวยกว่ากัน อันนี้จะสีชมพูอ่อนนะคะ ไม่เหมือนดอกอื่นนะคะ ดอกอื่นจะเป็นสีแดงเข้ม สวยมากๆ กาเยอะมาก ไม่รู้มาจากไหน ตรงนี้จะเป็นดอก poppy สลับกับดอกไม้สีขาวนะคะ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าดอกอะไรแต่สวยเหมือนกันค่ะ ลักษณะดอก poppy นะคะกลีบดอกจะค่อนข้างบอบบางค่ะ โดนฝนโดนอะไรแป๊บเดียวก็ร่วงก็โรยแล้วค่ะ เม็ดดอก poppy นะคะ เขาจะไปทำขนมนะคะ ทำขนมเค้กนะคะ ชื่อว่าโมนคูเคินนะคะ ภาษาเยอรมัน สวยจุใจไหมคะ แล้วคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ